สวัสดีครับ ผม Aroon C วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ อุปกรณ์เครื่องใช้ในออฟฟิศนะครับ บางบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะรู้จักบ้างบางอย่าง บางอย่างก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ อันนี้เราก็มาดูกันเลยนะครับ paper clip paper clip ลวดเสียบกระดาษนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกก็ plastic clip plastic clip อันนี้จะเป็นพลาสติกเสียบกระดาษ คือมันจะเป็นแบบลวดกับแบบพลาสติกนะครับ <coughs> stapler stapler ที่เย็บกระดาษนะครับ staple remover staple remover ที่แกะลวดกระดาษ coat rack coat rack ที่แขวนเสื้อคลุม เห็นไหมฮะ เวลาเราดูหนังต่างชาติเนี่ยเขาจะมีเป็นเสาแล้วก็มีปุ่มๆออกมา เรียกว่า coat rack message board message board กระดานข่าวสาร file cabinet file cabinet ตู้แฟ้มเอกสารนะ storage cabinet storage cabinet ตู้เก็บของ file clerk file clerk เสมียนปัจจุบันเสมียนนี่จะไม่ค่อยมีคนพูดแล้วนะครับ ไม่มีตำแหน่งเสมียนแล้วไม่เหมือนสมัยก่อน อันนี้จะเป็นสำเนียงอังกฤษกับอเมริกันจะไม่เหมือนกัน สำเนียงอังกฤษจะออกว่า secretary secretary นะครับ ถ้าเป็นอเมริกันจะออกเสียงว่า secretary secretary นะครับ ก็คล้ายๆกันแต่จะทำให้เรางงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเราฟังคนอังกฤษพูดเนี่ยคำนี้ก็จะออกว่า secretary นะครับ ถ้าคนอเมริกันก็จะเป็น secretary แปลว่าเลขานุการ pencil sharpener pencil sharpener กบเหลาดินสอ ถ้าเป็นแบบไฟฟ้าก็เรียกก็เรียกว่า electric pencil sharpener electric pencil sharpener กบเหลาดินสอไฟฟ้าคือแบบเสียบไฟฟ้าเสียบปลั๊กเลย มาถึงก็เอาดินสอเสียบปื๊ดนะไม่ต้องไปหมุนหมุนละนะ name plate name plate แผ่นป้ายชื่อ waste basket waste basket ตะกร้าผงหรือตะกร้าทิ้งเศษกระดาษขยะอะไรพวกนี้นะครับ wall calendar wall calendar ปฏิทินแบบแขวนแขวนผนัง desk calendar desk calendar อันนี้ก็เป็นปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ thumb tack thumb tack หมุดกด push pin push pin หมุดปักนะครับ อันนี้เป็นหมุดปัก correction fluid correction fluid ก็คือน้ำยาลบคำผิดนั่นแหละนะครับ message pad message pad แผ่นบันทึก อันนี้ก็เป็นคำศัพท์เล็กๆ น้อยๆนะครับ เผื่อเวลาเราไปทำงานในบริษัทที่มีชาวต่างชาติอยู่นะฮะ เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาพูดถึงอะไร จะเอาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ